Ford Ranger ตัวเตี้ย หลาย ๆ คนถามเข้ามากันเยอะว่าตัวเตี้ยเอามาแต่งแนวออฟโรดหรือว่าสายลุยเนี่ยจะออกมาในลักษณะยังไงจะหล่อไหม มาชมคันนี้ได้เลยครับ หล่อแน่นอน ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับผมจะเป็นกันชนท้ายการ์ดรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับผมการ์ดดีกว่าตัวอื่นยังไงนะครับผมตอนนี้พัฒนามาทำแป้นเหยียบนะครับผม ให้มันกว้างขึ้น แล้วก็เหยียบดีกว่าเดิม ในตัวของกันชนท้ายนะครับ จะมีไฟถอย ห่วงโอเมก้าแล้วก็ไฟสองป้ายมาในชุดมันนะครับผมแล้วก็มีตุ้มลากสีแดงลูกค้าเพิ่มนะครับผมชุดนี้ให้มันดู match แล้วก็ลงตัว แล้วก็ชิ้นต่อไปที่ลูกค้าเพิ่มเติมก็จะมี roll bar นะครับผม roll bar พร้อม rack จากแบรนด์ Outlander เลยตัวนี้ สวยลงตัวใช้งานได้จริงนะครับผมน้ำหนักได้ประมาณ 160-180 กิโลเป็นสีดำ power coat ทน แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นบันไดตะแกรงนะครับผมที่แนวออฟโรดเลยต้องใส่ มันจะดูหล่อมากเลย ถ้าไม่ใส่มันจะขาดอะไรบางอย่างเนี่ยมาดู